สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆนะคะมาดู การปลูกดอกลิลลี่ของนุช เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะปลูกตรงไหน ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นดินที่เตรียมเอาไว้นะคะ ที่จะเพิ่มเติมลงไปตรงนี้เนื่องจากว่าบริเวณนี้ดินค่อนข้างที่จะ น้อยลงแล้วก็ทำให้ ต้น กุหลาบนะคะเห็นไหม รากมันจะแบบว่าโยกไปโยกมาได้แล้ว แล้วที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น ดอกลิลลี่ที่นุช มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะที่ปลูกเอาไว้จำได้ไหมที่นุชเคยมาถ่ายให้ดูที่เป็นสีชมพูชมพูกับสีขาวนะคะ ทีนี้ตอนนี้นุชก็ได้ ถอน ที่เป็นหญ้าที่เป็นวัชพืชออกไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่นี้แต่ว่านุช ลืมมาถ่ายคลิปให้ดูก่อนก็คือ นี่นะคะที่นุช ถอนออกมาเมื่อสักครู่นี้ และเดี๋ยว จะพาไปดู ดอกลิลลี่ที่นุชซื้อมาเมื่อ คราวที่ไปเที่ยวงานเทศกาลดอกไม้เมื่อช่วงที่ผ่านมา ก็เคยลงคลิปไปแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ก็ เป็นดอกลิลลี่ที่ซื้อมา ทั้งหมด6สีนะคะเขาจะเป็นหน่อแบบนี้ เดี๋ยวนุชจะเขี่ยให้ดู นี่นะคะนี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือนุชเอากระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยห่อเอาไว้เพื่อว่าไม่ให้รากมันแห้งตายนะคะ ห่อเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่ไปเที่ยว แล้ววันนี้ก็ได้เวลาที่จะเอามาปลูก จะปลูกตรงบริเวณไหนบ้างก็คือบริเวณที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ตรงนู้นนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่ง ไปดูด้วยกันนะคะ ก็จะต้องลงบันไดนี้ไป ซึ่ง บริเวณด้านล่างนี้นุชมีอยู่แล้วต้นหนึ่งจะเป็นดอกสีส้ม แต่นุชไม่แน่ใจว่าตอนนี้ต้นของเขาจะโผล่ขึ้นมาพ้นดินหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอ้โห หาไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน โหแล้วก็ดูต้นนี้ รู้สึกว่า มันเริ่มจะใหญ่เกินไปแล้วนะคะเนี่ย เมื่อก่อนตอนนุชซื้อมามันเป็นพุ่มๆกลมๆนะคะ นี่พอตอนนี้ทำไม กระจายเป็นแบบนี้ไปหมด ดูสิคะเนี่ยแต่ใบเขาก็ เขียวสด สวยดีใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะก็คือนุชแพลนไว้ว่าจะมาปลูกตรงบริเวณนี้ เดี๋ยวนุชเปิดให้ดู เอ๊ะต้นนั้นยังไม่ขึ้นมา เอายังไงดี เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว นุชจะ ไปปลูกตรงบริเวณนั้นก่อนแล้วก็ ค่อย นำส่วนที่เหลือมาปลูกแถวๆนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ค่ะตอนนี้นุชก็ได้เอาหน่อของดอกลิลลี่นะคะ มาปลูกไว้ในดินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนุชจะชี้ให้ดูนะคะว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ดูใกล้ๆหน่อยนะเพราะว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็น นี่นะคะดูตามที่นุชชี้นี่ เห็นไหม คือนุชจะ ให้มียอดเล็กๆโผล่ขึ้นมาพ้นดินเล็กน้อยเพื่อที่ว่า เขาจะได้ โตขึ้นมาได้ง่ายๆนะคะ นี่ก็เป็น อีก เมื่อกี้หนึ่งนะคะอันนี้เป็นสอง แล้วก็มี สามตรงนี้ มองเห็นไหมคะเนี่ย นี่มันสามนี่นะคะ แล้วก็ สี่ สี่ตรงนี้ นี้ แล้วก็ห้า และอันที่หก อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะหาไม่เจอ <laughs> จำไม่ได้แล้ว ก็คือประมาณนี้นะคะอยู่ปนๆกันนี่แหละค่ะแล้วตกลงก็คือนุชไม่ได้ลงไปไว้ที่ข้างล่างนะคะเพราะว่าอยากจะให้ ดอกไม้อยู่ที่เดียวกันไปเลย ก็เลยตกลงเอาไว้ที่บริเวณมุมนี้ เป็นที่เดียวกัน ทีนี้ พอหลังจากที่ นุชเอาหน่อลงไปในดินแล้วเดี๋ยวนุชก็จะต้อง มารดน้ำนะคะ อ๋อนุชลืมบอกไปว่าต้นดอกลิลลี่นี่นะคะคือลงหน่อแค่ครั้งเดียว ก็ รอชมดอกได้ทุกปีเลยค่ะไม่ต้องปลูก บ่อยๆเหมือนกับดอกไม้ชนิดอื่นนะคะคืออยู่ยาวเลยแล้วก็ไม่ต้องขุดหน่อขึ้นมาเก็บช่วงหน้าหนาวด้วยค่ะไม่เหมือนกับดอกไม้ชนิดอื่นนะคะ ที่ บางชนิดจะต้องขุดขึ้นมาเก็บเอาไว้ช่วงหน้าหนาวเพื่อไม่ให้ดอกไม้หรือว่าหน่อหนาวตายนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ ค่อยมาดูกันนะคะ โอ้ยเหนื่อยร้อนด้วยค่ะวันนี้ อุณหภูมิตั้ง15องศาเนี่ย คือแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าหลังจากที่ ดอกลิลลี่นี้โตแล้วจะมาเป็นสีอะไรนะคะ เดี๋ยวนุชจะพามาดูนะคะ ค่ะหลังจากที่นุชได้เอาหน่อของดอกลิลลี่มาลงดินเอาไว้นะคะ นี่ก็ผ่านมา เป็นเวลาประมาณเดือนกว่าๆแล้ว เดี๋ยวนุชจะพาไปดูว่า มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง จะรอดไหม เดี๋ยวจะเข้าไปหาดูนะคะ ตอนนั้นที่นุชเอามาลงไว้มีทั้งหมด 6 หน่อด้วยกัน ต้องมาดูว่า อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เพราะว่านุชเองก็จำไม่ได้ที่เห็นอยู่นี่ก็จะมีอยู่ 1 หน่อแล้วนะคะ อันนี้ เห็นไหมนี่นะคะ 1 แล้วก็ อยู่ไหนบ้าง อ๋อ นี่ไงคะ อุ้ย เพิ่งเห็นเหมือนกัน ต้นใหญ่เลย นี่ค่ะ หน่อที่2 นุชต้องเอานี่เขี่ยใบไม้ขึ้นไป ใบกุหลาบมาบังนะคะ หน่อที่2หาต่อค่ะ หน่อที่3อยู่ไหนเนี่ย คือปลูกเองก็จำไม่ได้นะคะ หน่อที่3อยู่ นู่นค่ะ ที่นู้นไม้ชี้นะคะ ทำไงจะถ่ายใกล้ๆได้ นี่นะคะ ที่ไม้ชี้นี่3แล้วก็4ตรงนี้ นี่นะคะ4แล้วก็ อ้อมไปด้านหลังนิดนึงดีกว่า 5 5นี่นะคะ ที่ไม้เขี่ยนี่ ส่วนดอกที่6เนี่ย อยู่ใต้ดิน เดี๋ยวเราต้องอ้อมมานิดนึง อยู่ใต้ดินบริเวณนี้เนื่องจากว่าวันนั้น นุชรดน้ำ แล้วทำให้หน้าดินหายไปนุชก็เลยเอาดินมาใส่เพิ่ม แล้วปรากฏว่า ใส่ดินเยอะเกินไปนะคะเนี่ย ดอกอยู่ไหน นี่ค่ะ ดอกอยู่ตรงนี้เอง เปิดนิดนึงให้เขาหายใจหน่อย นี่นะคะ เห็นไหม โอเค ต้นนี้ก็เลยโดนดินกลบไป เลยอาจจะขึ้นช้านิดนึง ไม่เป็นไรเดี๋ยว คราวหน้า ถ้า เขาเริ่มโตมากกว่านี้ นุชจะพามาอัปเดต อีกครั้งหนึ่งนะคะ เจอกับนุชคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เฮโด